ค่ำมืดเปิดตาครับ นักเรียนหารายได้ไปโรงเรียนครับ บ่าวนาย
มากับเบา
ซื้อเขาแล้วบ่
ยังบ่ได้ซื้อเอามามันถือกันจังสิจ่าย
ว่าซั่น
คันบ่ถือบ่จ่ายนะ
ค้อนค้อนอยู่ไสค้อนเอามาหมอกแล้วเอาค้อนมาเอาค้อนมา
กระตุกกระตุก
เมียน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 เอากระตุกกันบ่
อะไรเนี่ย
ปิดแล้วบ่ล่ะ
สิมาซื้อเด็ก
จะซื้อว่าจังไดล่ะ
คือว่า
ซื้อตุน
ตุนผู้นั้นเด้เพิ่น
ฟ้าใส
เอ้ยตุนกับฝ่าใส
กูสิดัง
อัน
เป็นเสี่ยวกันว่าซั่น
มืดมืดนี่บ่เฮามาขายมืดมืดนี่บ่
โดย
หนูอยู่มอใด
ม.3
ม.3ผู้นี้ผู้นี้ฟ้าใส
คือกัน
เป็นหมู่กันบ่หารายได้ไปโรงเรียนอีหยังอ่ะ อ่านว่า
ซื้อเลขสวยแน่อันนี้ด้วย
แล้วอีหยังอ่านให้จบ
ไผ
ซื้อเลขสวยแน่ไผซื้อแมนสีมีบุญหลาย
ว่าซั่น
และกะจะถือเลขหกโต
หกตัวเลย ซื้อสองมันนี่ถือหกได้จังไหน
มันสิถือเบิดนี่เด้นี่1 2 3 4 5 6นี่
เฮาซื้อไก่ไปซื้อไก่
ซื้อไก่
จ้า จะซื้อตุนบ่เอาจั่งซี่
ซื้อตุนเลย
ซื้อตุนน้ำกับไก่ โดย
ไก่บ่
ไก่น้ำเด้อตุนน้ำ
เลขไก่ไก่ตุนไก่ตุนอะไรไก่
ไก่28 68
พูดเท่าไหร่
โอ้เท่าไหร่
28เอิ้นเป็นฮู้บ่อ่ะฮู้กับฮู้ฮู้ละ10,000ปะ10,000เด้อ
พูดละ10,000
โดย
อืม
พูดละ10,000
ไก่กระตุ้นเด้
กระตุนกระตา
มีบ่กระตุนตัวตุน
ตุนมีตัวเมน
เงอ
ตัวเมน
นี่เมน
มีเม่น
เม่นเม่น
ระวังเม่น อันนี้หยังนี่
เห็น
เม่น
เห็น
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 ตัวตุนมันคล้ายๆกับ
ลิ้นตัวนี้ลิ้น
คือกระรอก มีว่ากระรอก
กระรอกบ่มี
หนู
หนู
แมงมุม
นี่หนู
นี่เด็กกระต่าย
ตุนบ่มี
บ่มี
เอาเด้อบาทนี่ตุนบ่มี
เจ้ามักหอยเอาหอยนี่
บ่นะบ่ได้ว่ามักหอยเคียไอ้ายเบิ่งก่อนเด้อมันมีหมูย่างเลาะอยู่ตัวหนึ่ง
นี่หมู
หมูบ่
074787
หมูกับหนูเสียวหมูหรือเอาหนูดี
เอาหนูกับหมู
เอาหนู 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 เอาหนูนี่นี่เอาหนูตุนนี่
พูดเท่าไหร่
หรือสิเอาหนูฟ้าใสเอาหูละ10,000คือกันล่ะ
พูดละ10,000ผู้ดีรวยเลยมื้อนี้
พอดีด้วยเลย
รวยอย่าบ่รวยเละได้ถ้ารวยเละต้องไปติดขี้ตม เท่าไหร่บัดนี้ล่ะ
เป็น50
50 หนูมาขายจังซี่ประจำบ่
บ่ ประมาณวันจันทร์วันพุธ
อื้อนั่นล่ะเข้าใจอยู่มื้อเลขออกมาขายประจำแม่นบ่
แม่น
โอ้ย หาเงินไปโรงเรียน หนูอยู่ ม.3หนูไปโรงเรียนมื้อละจักพัน
มื้อละ 8,000
8,000
ถ้าบ่ได้กินข้าวก็ 3,000
ห่อไปนำซะบ่
บ่
โอ้
แบบว่าบ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าวแนวใด
บ่ได้กินข้าวแบบว่าบ่ได้กินข้าวไปโรงเรียนก็ได้แต่ 8,000
เฮาแบบเฮาตื่นสวย
แม่น
กินข้าวบ่ทัน
ก็ขายเครื่อง
ขายเครื่องนำอีกมันดูคักแท้ได้ 8,000 แต่ถ้ากินข้าวไป
ได้ 5,000
5,000
บัดตอนเพลก็ได้ 3,000
โอ้ยมันได้ก็ยึดก็ยอดแท้เนาะ <laughs> อันนี้เป็นหมู่กันบ่
เป็นเสี่ยว
เสี่ยวกันมาให้กำลังใจ
บ่แม่นมาขายซอย
ขายซอย
ข่อยขายให้เล่าคนขายบ่เครื่องบ่เป็น
โอ้
อ้าวอันห้านนี่เป็นของฟ้าใส
เลย
โอ้ฟ้าใสตุนกันเลยมาขายซอย
มาหลินน้ำซื่อ
มาฝึกหมู่
ๆแม่นแล้วมาหลินน้ำ
เออนั่นละเอาซ้ำนั่นแหละ
อ่ะพอดให้เขาเลยบ่
เอาแล้ว
ใจเด้อขอให้ถึงเลข
สาธุให้พรแล้ววันนี้ให้พรแล้วบ่
ให้พรแล้วนี่
โอ้เราขาย
ให้พรในนี่ให้พรในนี่โอ้ยบ่แม่น
เออ
มันอ่านบ่ออกดอกมันคนลาว
แม่นจะว่าภาษาลาวก็เป็นคนเวียงบ่แม่น
นี่ บ่แม่น
อีสาน
เออ
อยู่พุ่นใดอยู่อุบลพุ่นใด
บน
แม่นแต่ข่อยเว้าได้อยู่เว้าแบบบ้านเจ้ามันเว้าง่ายบ่ลองปองแปงไป
ภาษาไทยเว้ายากน้อยๆนึงเพราะ
ไปเด้อขอบใจเด้อ
ใจ
เจ้าเจ้า
แม่เอาเขียดตีปากซะหน่อย
แล้วเว้าเก่งเด้เว้าเก่งนำ
เออ
ถ้าว่าบ่เก่งขายเหล็กบ่ได้
เอาผู้งามนำตัวนี่เป็นตาแพงนำตัวนี่
ถอดหมวกให้ตะขักแล้วเราถอดหมวก
หนาวๆแน่นอนจักหน่อย
หนาว
เฮาได้เปอร์เซ็นต์แบบนี้เฮาได้หลายบ่
ได้ 20,000 100,000ได้ 20,000
แสนหนึ่งได้ 20,000
20,000 กีบ
โอ้ได้บ่หลายปานใดเนาะ
หลายเลย
หลายอยู่
เพราะเดี๋ยวนี้เงินมันหายาก
โอ้ยแม่นความแล้ว
1,000ยังหาบ่ได้
เบิ่งเพื่อนสนิทเจ้ากูยิ้มอย่างเดียวดอก สุดนักเรียนมาให้ในถอดอยู่นี่สุดนักเรียนมาในถอดอยู่ มีคนขายหลายบ่เมืองนี่
หลาย
บ่เจ้าคือบ่ไปขายหม่องหน้างานคนหลาย
บ่มีไวไฟ
โอ้นี่
โอ้มันต้องมีเน็ต
นี่เล่นไวไฟฟรี
มันต้องมีเน็ตเนาะก็ซั่น
โอ้ยไฟเพื่อน
พี่
โอ้โดยไปเด้อเฮาสิเอาเจ้าไปลง YouTube เนี่ยเด้อ
ค่อยเป็นคนลังค่อยสิไปของเพลงเด้อ
เดี๋ยวเจ้าสิร้องเพลงหยังร้องให้ฟังหน่อยหนึงข้อยจะเอาเจ้าไปลงนี่
บ่ข่อยบ่กล้าพุ่น
เฮ้ยมันสิหลังได้บ่คะแนวนี่มันสิหลังได้บ่
พ่อใหญ่เจ้าขายอยู่นี่ประจำแม่นบ่เดี๋ยวเทื่อหน้าเฮาสิมาสนับสนุนอีก
เออ